เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับในการในรายการ GravitySoulReaper นะผมวันนี้ก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนาะ อาจจะมาช้านิดหน่อยนะเออไม่นิดหน่อยแหละเขาเรียกว่า ตู้มาแล้วนะฮะก็คือตัวสามตัวละครนี้นั่นเองเนาะ มีเจ้า S Not เนาะ นาน่าแล้วก็ไอ้ดิสโก้เนาะ ไอ้นี่เรียกไงไม่รู้นะแล้วแต่คนเรียกแล้วกันนะผมสั้นๆแล้วนาน่าแล้วกันง่ายดี ก็เป็นสามตัวละครที่แบบมันยังไงอ่ะก็มีแค่ S Not ตัวเดียวที่ค่อนข้างเด่นนะ แต่ส่วนตัวอื่นนี่ก็ สุดตัวประกอบนะแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในตู้อีกทีเนาะว่ามันเป็นยังไงนะแต่แต่ สามตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะเออ เสียงอาจจะ แปดเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ขออภัยทุกท่านมาที่นี้ด้วยนะฮะก็ไม่สบายนะช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับกรุงเทพฝุ่นมันเยอะเนาะ <laughs> อ่ะเรามาดู ให้อาบีกันดีกว่าเนาะสำหรับตัวละครแรก เป็น S Not เนาะเป็นสาย skill ระยะไกลนะ ไม่ระยะไกลหรือเปล่า ไม่ระยะประชิด <laughs> ดูผิดนะครับขออภัยเป็น สาย skill ระยะประชิดเนาะ มีคอร์ skill อยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบเก้าหน่วยนะแล้วก็เป็นผู้สังหารอารันคา plus เนาะ แล้วก็มี skill ของ อี เอ็กซ์ Move ด้วยเนาะ ที่จะเป็น debuff ใส่ศัตรูนะครับผมสิบวิเนาะแล้วก็ cooldown อี เอ็กซ์ มันอยู่ที่สี่สิบห้าวินะส่วนลิงก์เป็น ลบ cooldown skill ลงอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโออาร์บีดีมากเลยนะเอ้ลิงก์สิลิงก์ค่อนข้างดีนะมีสองอันเลย ส่วน skill ติดตัวเก้าพริบตาบวกหนึ่ง skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ลด cooldown skill ลง หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดเต็มเนาะ อาบิ มี ultimate skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ การติดสถานะเพิ่มขึ้น ห้า วิเนาะ แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะกับเผ่าอรันคาลด defense เมื่อใช้ ultimate skill มีอ่าทะลุ อ่า super armor เนาะตีที่มันเป็นตีแล้วไม่ถอยเนาะเอออันนี้ก็ค่อนข้างดีนะพวกเวลสองร้อยอะไรเงี้ยล้มหมดเลยนะยกเว้นใน พี วี พี นะครับ พี วี พี จะไม่นับนะครับ มี Marauder เนาะทะลุการ์ดแล้วก็เบรกเนาะ แล้วก็ กันสถานะแช่แข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลด buff ศัตรูเนาะ skill สองนะแล้วก็เมื่อติดสถานะ skill แล้วขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ buff killer ในกิลนะผมรวมกันทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hit skill บวกสองแล้วก็บวกสามในกิลนะ ตัวนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นตัวตีกิลเนาะค่อนข้างแจ่มอยู่นะตัวนี้ อ่าเราลองไปดู skill สักหน่อยก็ได้เพราะว่าไหนๆตัวมันก็มาแล้วเราก็ขอ test เลยแล้วกันเนาะว่าประมาณไหนนะ อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะเพราะตอนคราวนี้ข้างหนึ่งถือไมค์ข้างหนึ่งอาจจะถือเมาส์อาจจะเล่นข้างเดียวเนาะ ก็ดูเป็น skill ไปละกันก็พอนะครับเนาะเออ อ่ะ skill สามหลุดมาแล้ว skill หนึ่งเนาะ อ๋อเป็นรวบตรงกลางแล้วก็ไปด้านหน้าเนาะ อ่ะไม่ดิเป็นรวบตรงกลางเฉยๆเนาะอยู่ด้านหน้าไปด้านอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวเนาะ เออ skill สองก็เป็นลด buff ศัตรูเนาะอ่าเป็นเหมือนไปข้างหน้านิดหน่อยนะ ส่วน skill สามก็ทั้งจอ skill สามสวยมากนะเนี่ยโอ้โห ส่วน อี เอ็กซ์ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีแบบ น้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยนึงแล้วก็มีสีม่วงๆเนาะเป็นสถานะความกลัวเนาะ แล้วก็ Ultimate Skill ก็เป็นปลดอันนี้เนาะ Volstandit เนาะ โคตรเท่ผมบอกเลย แต่แปลกนะ ตายเพราะน้ำแข็งแต่กันสถานะน้ำแข็งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมงงมากเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า มันก็เป็นตัวเกมเนาะตัวเกมกับจักรวาลในอนิเมะมันคนละอย่างกันเนาะ ส่วนตัวถัดไปเป็น อานานะเนาะนานะเป็นสาย ตีปกติระยะไกลเนาะ เป็นผู้สังหาร Sternritter แล้วก็มีลิงก์เป็นตีปกติแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวมีเก้าพริบตาบวกหนึ่งตีไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลบควินซี่เนาะหลบควินซี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาบิมีตีปกติแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะแรงขึ้น เอ้ยติดสถานะเพิ่มขึ้น ห้า วิ แล้วก็ทั้งทีม เพิ่มโอกาสการติดสถานะเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเออ แล้วก็มี damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะช็อตแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับเผ่าควินซี่มี super armor Sharpshooter แล้วก็การสถานะอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ buff guild แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิตการโจมตีปกติบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองในกิลนะ ประมาณนี้เนาะ อ๋อ นี่ผมแปลผิดนะขออภัยไอไอไอตรงนี้คือทั้งทีมเนาะ สีส้มนะครับผมสีส้มทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้ารวมตัวมันก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์นะอ่าผมดูผิดนะขออภัยด้วยนะครับก็ สำหรับตัวนี้ก็เอ่อตีกิวธรรมดาเลยนะ คล้ายๆลุงอ่ะลุงชื่ออะไรอ่ะลุงหนวดสีสีเขียวอ่ะเออ ที่ถือปืนอ่ะเออตัวนั้นเลยคล้ายๆตัวนั้นเนาะแต่ตัวนี้ก็จะดูภาษีดีกว่านิดนึงเนาะแต่ก็เป็นตัวตีกิวทั่วไปธรรมดาเนาะ แต่ก็น่าจะเป็น top tier ของสาย Sternritter แล้วนะสำหรับตัวนี้นะตีไกล Sternritter เนาะ อ่ะแวะดู skill เขาหน่อยละกันผู้หยุดไอเซนได้ห้าวิเลยนะ <laughs> ตัวแบบอะไรไม่รู้อ่ะควินซี่ดูแต่ละตัวแบบประกอบประกอบนะแต่ว่า อืม อ๋อแต่ผมว่าลุงดีกว่าหน่อยหนึ่งเพราะลุงเป็นตีแบบเส้นตรงเนาะผมว่าไอ้นี่อาจจะแปลกๆหน่อยแต่ก็พอได้เออ อารมณ์เหมือนมาสกิเลยอะแต่มาสกิเป็นเป็นมาสกิที่ไม่มี buff เนาะอ่ามีผลักออกมีทั้งจอเนาะ ตีก็โอเคถือว่าโอเคในระดับตัวปกติเขาตีกันเนาะอืมมี super armor อ่ะ ดูท่าท่าที่เขาหยุดไอเซนไว้นะฮะ <laughs> อย่างฮาช็อตนี้ กำลังจะหล่ออยู่แล้วเชียวโดนสกัดดาวรุ่งไงเออ โหถ้าฆ่าไอเซนได้นี่แบบโอ้โหมึงหล่อเลยนะพูดจริงๆตัวนี้สุดๆไปเลย อ่ะเราไปเอาเป็นว่ามันหยุดอยู่แค่นี้เนาะก็ถือว่าไม่ได้แย่ ก็โอเคนะดีเลยแหละต้องพูดว่าดีเลยเนาะสำหรับตัวนี้ติกิวนะ ตัวสุดท้ายนะเหมือนทุกคนอาจจะลืมมันไปแล้วเนาะก็คือ Disco เนาะ อ่านว่าไง Disco หรือ Disco อ่ะแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ Disco เนาะเป็นสาย melee ระยะประชิดเนาะ ไอ้ตีเอ้ skill สิ skill ระยะประชิดเนาะเป็น มีความแรง skill อยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้าหน่วยแล้วก็เป็นผู้สังหารเผ่ามนุษย์เนาะ plus ด้วยนะ ส่วนลิงก์เป็นลด cooldown สิบสี่เปอร์ skill ติดตัวเก้าพริบตาบวกหนึ่งกันสถานะช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า skill ก็ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อสังหารศัตรูได้ครบเนาะยี่สิบตัวได้ melee แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เนาะสี่สิบตัว skill แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบตัว ultimate skill แรงขึ้น หกสิบเปอร์แล้วก็หนึ่งร้อยตัว ultimate skill แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เนาะโอ้โห ก็คือยิ่งฆ่ายิ่งเก่งนะสำหรับตัวนี้เนาะคล้ายๆป้าครับเนาะ อาบิมี skill แรงขึ้นห้าสิบที่ skill บวกสองเลยนะไม่มี เพิ่มเติมอะไรนะบวกสองเลย ultimate skill แรงขึ้นหกสิบเปอร์ เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีกสองวิแล้วก็เพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับเผ่า มนุษย์เนาะ ลดเกราะเมื่อใช้ Ultimate Skill Super Armor เนาะแล้วก็ Super Armor Break เนาะเป็นการพวก ยืนยืนนานเนาะสองร้อยเนาะ ล้มได้เนาะสามารถล้มได้เนาะยกเว้นใน พี วี พี เหมือนกันคล้ายๆ S ศูนย์ เลย Marauder แล้วก็เมื่อติดสถานะ skill แรงขึ้น แปดสิบ เปอร์แล้วก็ Rampage บวก สองเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ายิ่งค่ายิ่ง skill แรงเนาะเหมือนป้านะ ตัวนี้มีทุกอย่างเหมือนป้าเลยแต่ว่า skill ไม่เท่าป้าเนาะแล้วก็ อาบิจะดูมีภาษีที่ดีกว่านะ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะสำหรับตัวนี้เนาะแบบประกอบประกอบเนาะเออไม่ต้อง พูดอะไรเยอะเนาะใครรู้จักนี่คือแบบดูแบบน่าจะน่าจะดูบ่อยเอาการหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้เนาะ ส่วนคนที่แบบดูผ่านๆนี่อาจจะลืมไปแล้วเนาะสำหรับตัวนี้ก็คือตัวที่โดนปู่ยามะฟันตายในตอนที่ห้าหรือหกนี่แหละผมจำได้เนาะ <laughs> ผมชอบตอนนั้นมากเลยฮาดี อ่ามี super armor นะมี skill charge เนาะชาร์จเป็นบังไคของไอโชจิโร่นะเออ นี่ นี่ไงพอพอ skill ปุ๊บ damage เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออตัวนี้แรงดีนะผมว่า เออนี่มีการใช้บังไคเขาโชว์ด้วย ปึ๊บโอ้โห คือเอาบังไคลุงโชจิโร่มาใช้เล่นๆเลยอะตัวนี้นะถ้าเขามี airtime ที่ดีกว่านี้น่าจะเก่งเลยนะสำหรับตัวนี้นะไปเจอดันไปเจอตัวตึงซะก่อนนะก็เลยตายแบบโง่ๆเลยนะ ตัวนี้นี่ความสามารถเหมือนเหมือนว่ายิ่งฆ่าใครปุ๊บแล้วยิ่งเก่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือถ้าผิดขออภัยนะแก้ได้นะครับใต้คอมเมนต์เนาะ <laughs> อ่าเรานี่เราฆ่าไปครบตามจำนวนแล้วเนาะมันก็จะมี Ultimate Skill แรงขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อ่าเราใช้ Ultimate Skill เขาสักหน่อยเนาะ นี่ ถ้าตะกี้หรือเปล่าที่เขาฆ่าลุงโชจิโร่ผมคิดว่านะ มันเป็นฉากเดียวกันที่เขาฆ่าลุงโชจิโร่นะ spoil ขออภัยด้วยนะ <laughs> ใครที่ยังไม่ดูก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เตือนไว้ก่อนนะว่า spoil นะเพราะว่าอันนี้ก็ส่วนใหญ่คนน่าจะดูแล้วนะ part หนึ่งเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้ดูก็ขออภัยด้วยนะ เออ อ่า ขอดู damage สักหน่อยแบบไม่มีของนะ อืม แปดหมื่นผมว่าใส่ของมีต่ำๆสามแสนผมว่า แรงอยู่นะทำเป็นเล่นไปแรงอยู่ ก็ในกลุ่มเขาบอกว่าตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะสำหรับสายทั้งหมดเนาะ อ่าไอ เอส Not เนี่ยจะเก่งไปในทางพวก debuff กิลเนาะส่วนนานะก็ support กิลเนาะเป็นตัวตีข้าง ส่วนตัวนี้เป็น พี วี อี เปล่าๆเลยนะ แต่ถ้าเล่นมือจะเก่งกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าชาร์จมัน เล่นมือเก่งอยู่แล้วเนาะประมาณนี้นะ ส่วนคลิปเปิดเดี๋ยวผม จะลงต่อจากนี้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาทีนิดๆแล้วถ้าผมเปิดไปก็น่าจะประมาณยี่สิบนาทีนะแล้วผมขอเวลาไปเก็บเพชรอีกสักครู่เนาะ น่าจะเปิด part เดียวหรือสอง part แหละก็เดี๋ยวก็รอดูกันเนาะว่าจะประมาณไหนนะ ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมีไอ้นี่เนาะ ดันกิวดันกิวอะไรล่ะดัน point สิเออดัน point อันนี้ก็ไปลงกันได้นะไม่ได้แจกแก่นอะไรนะแต่ว่าก็ไปลงเอาเพชรฟรีเอา ตั๋วอะไรกันได้ตรงนี้นะสบายๆสำหรับ ดันตรงนี้นะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับอ่าแจกเทงเกนด้วย สิบล้านเนาะเล่นถึงสิบล้านก็พอแล้วนะใครที่อยากไม่ไม่ได้อยากได้ตั๋วไอ้เบฟโซนอะไม่ต้องเล่นถึงขนาดนั้นก็ได้หยุดแค่สิบล้านก็พอแล้วก็เอา ตั๋วมาทำอย่างอื่นก็ได้แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนบันทึกสงครามเขากำลังจะเอาออกนะไอ้ Chronicle Quest อะเหมือนเขาจะเอาออก ในเดือนนี้แหละเดือนกุมภานี้เนาะเดี๋ยวเขาจะเอาออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนจะยุ่งยากในการเล่นเกินไปเนาะหลังจากที่เขาดองมาประมาณสาม อี พี แล้ว สอง สาม part เนาะเขาไม่ทำต่อเลยนะถ้าเขาทำต่อผมว่า น่าจะดีอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็สนุกดีนะแอบยากช่วงแรกเนาะแต่ช่วงหลังถ้ามีตัวละครก็ง่ายเนาะผู้เล่นใหม่อาจจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่สำหรับอันนี้เนาะ แต่หลังๆอ่ะคือตัวละครเขาแจกเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นผ่านสบายๆอยู่แล้วเนาะ ส่วนข่าวอื่นๆก็เหมือนเมื่อกี้จะมี teaser ของอ่า part อ่าสิบปีเนาะฉลองครบรอบสิบปี part สาม นะ เออใช้ได้ ก็เขาจะ recap พวกอันนี้มาเนาะ ว่าตั้งแต่ปีแรกที่เขาทำจนถึงปีสุดท้ายเขาทำเป็นยังไงเนาะ ก็ไปดูกันได้นะกดเข้าเกมไปก็จะสามารถดูได้เลยเนาะประมาณนั้นนะสำหรับ อันนี้ อันนี้คือไอ้สิบปี part สามเนาะก็มีแพ็คมี อีเวนท์ที่ผมบอกไปแล้วก็มีดัน Epic Raid กิมจอเนาะแล้วก็ quest เนาะ ค่าตัวครบ แปดพัน เนาะค่าศัตรูครบ แปดพัน ได้ อ่าหยดน้ำสีม่วงร้อยอัน ตั๋ว Brave Soul อีกหนึ่งใบโอ้แจกน้อยจังอะ ลงดันครบแปดร้อยครั้งเนาะได้ค้อนทองที่เอาไว้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนนี่เอาไว้อัพเป็นดาวแดงเนาะของอาวุธเนาะ ได้สิบอัน น้ำหอมสีเขียวเล็กยี่สองคูณสองร้อยเนาะได้อีกสองร้อยอันแล้วก็ตั๋วสี่ถึงห้าดาวใบเดียว แล้วก็ได้ทำ quest ทั้งหมดก็จะได้ห้าเพชรโอ้โห แจกน้อยยังอะ อ๋อแล้วก็แจกเลยทันทีเนาะ เอ่อ มันเป็นอะไรอะ น่าจะเป็นของอัพ แต่ละอย่างเนาะอย่างละสามร้อยหรือเปล่าผมคิดนะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนก็ได้เพราะน่าจะแจกแล้ว อ๋อไม่ไม่ไม่มันคือของอัพอ่าไอตรงนี้เนาะ Attribute Tree เนาะ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะของอัพ Attribute Tree ตรงนี้นะ ตรงนี้คือไอไอตัวไอ แง่งตรงนี้นะ ได้อย่างละสามร้อยอันเนาะโอ้โหก็ไปอัพได้ประมาณ กี่เวลน่าจะค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็ฉลองสิบปี part สามเนาะ kick off เนาะก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะ เออผมลืมบอกไปส่วนตัวของ S Not เนี่ยจะมีสถานะอันนี้ด้วยนะ ปิดปิดตู้ S Not เนี่ยจะมี buff พิเศษด้วยไอ้ buff บวกตัวเนี้ยที่แบบสร้างเอ่อสถานไอสถานะซ้อนกันได้เนาะเออทุกทุก skill เลยนะเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับ ไอ้ S Not เนาะ chain buff ได้เรื่อยๆเนาะส่วน Disco ก็มีเหมือนกันนะนี่ Disco มีแล้วก็เป็นสถานะแผลฉกรรจ์ด้วยนะ ส่วนไอ้นานะน่าจะมีนะคิดว่าตัวละครใหม่เนาะ อ่ามีเหมือนกันใช่นานะก็มีแล้วก็เป็นสถานะช็อตเนาะ พี่แกนี่ถ้าติดช็อตแล้วคือตี skill หรือตีปกติแรงขึ้นอีกเจ็ดสิบเปอร์เลยนะ อืมค่อนข้างดีตัวนี้เนาะ support skill ค่อนข้างดีเนาะเออประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับ ตัวละครใหม่เนาะเดี๋ยวมาเปิดให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ส่วนอันนี้ตู้ฟรีก็ไปเปิดกันได้เนาะจนถึงวันที่ น่าจะเจ็ดกุมภานะครับ ก็มาเปิดกันให้ครบๆด้วยเนาะ ถึงจะตู้ไม่ได้ดีมาก แต่ก็การันตีห้าดาวตั้งหนึ่งตัวก็เก็บเก็บไว้เถอะเนาะมีโอกาสได้ตัวใหม่ด้วยนะครับ เอาเพชรมาเปิดเนาะ อืม ตัวก็ประมาณนี้นะสำหรับข่าวเนาะก็ ไว้เจอกันในคลิปเปิดกาชานะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะครับผม แล้วก็ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะฮะ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะ เจ็บคออยู่นะ ก็อาจจะมีเสียงอู้อี้บ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเนาะไว้เจอกันสำหรับคลิปเปิดกาชาผม สวัสดีครับ